Versys650 ปี 2017 รถแค่ 2 มือครับ สภาพโคตรใส รถล้มรถชนผมไม่เอามาขายนะครับ ถ้าผมเอารถอย่างนั้นมาขายผมไปทำแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดีกว่า หลอกคนไปเลยจริง ๆ จังๆไปเลย เรา service ให้ก่อนขายทุกคันนะครับผม พร้อมรับประกันเครื่องยนต์ 6 เดือน ไม่มีใครเขาทำกันนะ จริงๆเขาส่วนใหญ่เขา1 เดือน 3 เดือนนานสุดของเรา
ใช่
ผมเปิดให้ราคาเร้าใจเลย 175,000 บาท เครดิตดีออกรถจบที่ 3,200 บาท
ปี 2016 แน่น ๆ เลยครับ
สวัสดีครับ พบกันอยู่แล้วนะครับผมที่นี่ร้าน Kris Bigbike นะครับผมร้านเราตั้งอยู่ที่รามอินทรา40 ปากซอยแยก 7 นะครับผม วันนี้เรามีตัวที่เขาเรียกว่าเป็นตัว touring ที่ขายดีมาก ๆ เลยนะครับ ของค่าย Kawasaki เป็น Versys650 ปี 2017 รถแค่ 2 มือครับ สภาพโคตรใส พี่ฉีเรามาดูใกล้ ๆ ครับ สีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับคันนี้
สายเขียวเลยพี่ฉีอ่ะ
คาวาก็ต้องเขียวอ่ะ เนี่ยมีตำหนิตรงนี้นะครับ บางคนหน้า แตกนิดหน่อย แต่ว่าไม่น่าเกลียด ผมไม่อยากทำนะ ผมอยากให้มันสีเดิมโรงงาน โอเค เรามาดู stopper พี่เฉ stopper ต้องช้อน เห็นไหมเห็นไหม
เอ็นนี่
stopper เดิมโรงงานนะครับผมไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ รถล้มรถชนผมไม่เอามาขายนะครับ ถ้าผมเอารถอย่างนั้นมาขายผมไปทำแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดีกว่า หลอกคนไปเลยจริง ๆ จังๆไปเลย โอเค เครื่องใสๆรถคันนี้ จุดเด่นของเขาเลยนะครับ รถสภาพใสมากๆ เครื่องไม่มีรอยนะครับ สวยๆเลย เฟรมเฟิร์มสวยนะฮะ ถังน้ำมันก็สีเดิมโรงงาน นี่ติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบนะครับ ใสยิ่งกว่าตัวเด็ก นี่มือเบรกมือคลัตช์เป็นงาน CNC นะครับ ปรับระดับได้นะครับผม แล้วก็มีการ์ดมือ อ๋อเมื่อกี้ลืมไปมันมีนี่พี่ฉีมันตรงนี้หน่อย มีการ์ดมาน้ำของ Leon นะครับผมแล้วก็แต่ลม
ลมก็ไฟสปอตไลท์
สปอตไลท์2ดวง
แคทบาร์
crash bar บนเขาเรียกว่า crash bar บน
มีตัวนี้ด้วยตัวจับ
อ๋อตัววัดโวลต์ตัววัดโวลต์
วัดโวลต์นะตัวจับ
ไว้ตัวจับ GPS นะ
ใช่
นี่เขาเพิ่มมา โอเค สวยงามหลังสวยๆเลยนะครับผมไม่มีริ้วไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะ ยางเขาเพิ่งเปลี่ยนนะพี่เฉ
ใช่ดอกเต็ม
นี่ดิสเบรกเต็มๆนะครับผมผ้าเบรกเพิ่งเปลี่ยน รถเขาดูแลมาดีครับ นี่มีกล่องหลังให้ใบหนึ่ง แต่งครบๆนะครับ พร้อมเดินทาง สเตอร์ ฟันเต็มๆนะครับผม โซ่ไม่มีข้อตายนะครับ ไม่ยืดด้วยใช้ยาวๆเลย นี่มีตีนเป็ดให้ด้วย เวลาไปจอด จะได้มันไม่จมทรายใช่ไหมเฉย
ใช่พี่
นี่เบาะเบอร์ไม่มีคาด ถังน้ำมันโคตรใสรถคันนี้ผมพูดตรงๆว่า แทบจะไม่มีริ้วรอยเลย นี่ฝาเครื่องด้านนี้ เครื่องด้านนี้ก็ใสๆเลย เฟรมเฟิร์มสวยนะครับ นี่นี่ เซ็นเซอร์ไม่มีรอยนะครับผม crash bar ด้านนี้ก็ไม่มีรอยเลย สปอตไลท์สีลอกนิดหน่อยนะครับ แต่มันเป็นธรรมดาของสปอตไลท์รุ่นนี้
ใช่พี่
โอเคยางหน้าก็เพิ่งเปลี่ยน นี่ ลายยางยังอยู่เลย ตับเบอร์ทางนี้ได้เฉย ต้องเอียงทางไหน
ช้อน ช้อนพี่ฝั่งนี้ช้อนฝั่งนี้ เห็นในมุมเดียวนี่แหละ อืม
ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว
ใช่
เชื่อผมเถอะ ผมโกหกไม่เป็น เลขไมล์นะครับ 27,964 โลนะครับผมร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะครับ ไม่เคยกอไมล์โอเคพี่จีสตาร์ทเลย เรา service ให้ก่อนขายทุกคันนะครับผม พร้อมรับประกันเครื่องยนต์ 6 เดือน ไม่มีใครเขาทำกันนะ จริงๆเขาส่วนใหญ่เขา1 เดือน 3 เดือนนานสุดของเรา
ใช่
6 เดือน 6 เดือนมาหลายปีแล้วนะ
<laughs>
นี่ครับ เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ ไม่มีเสียงโซ่ราวลิ้น ไม่มีเสียงวาล์วเรา service ให้เรียบร้อยนะครับผมพร้อมใช้งานเลย ท่อผ่ามานะครับผม บิดแรงติดมือนะครับผม โอเค ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนทดลองการขับขี่นะครับ เดี๋ยวพี่ฉีลองขับขี่ลูกค้าดูหน่อยนะ ว่ามันน่าขี่น่าใช้งานขนาดไหน โอเคพี่ฉีไปเลย โคตรใสอะฉีคันนี้
ใช่
ทดลองขับขี่กันเรียบร้อยแล้วนะครับผม รถอยู่ในสมรรถนะที่สมบูรณ์มากๆนะครับผม พร้อมใช้งาน พร้อมเดินทางไกลเลย คุณจะไปเชียงใหม่ คุณจะไปภูเก็ต ถ้าคุณไม่มีเพื่อนขี่เดี๋ยวผมขี่ไปด้วยเลย พี่ขี่ไปด้วยปะ
ไปพี่ไป
<laughs> โอเค <coughs> ผมเปิดให้ราคาเร้าใจเลย 175,000 บาท เครดิตดีออกรถจบที่ 3,200 บาท คุณจะไม่ซื้อได้ไง โคตรถูก รถคันนี้เป็นรถปี 17 นะครับผม เจ้าของแค่ 2 มือ สภาพใสมากๆ รถดูแลมาดีมากๆนะครับผม โอเค ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับผม แล้วพบกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ โคตรหล่อโคตรหล่อ